สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพา ท่านผู้ชมไปชม วิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่าครับแบบหว่านน้ำตมนะครับ แล้วก็หญ้าแพงโกล่าเนี่ยชอบพื้นที่แบบไหนนะครับนี่นะครับ ในหัวข้อของวันนี้นะครับนี่ก็ผมได้ปลูกนะครับ ปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ เริ่มตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับ เริ่มตั้งแต่การเตรียมแปลงก็คือว่าในแปลงนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วทีหนึ่งครับ ผมใส่น้ำเลยครับใส่น้ำให้เต็มนะครับ ประมาณ2อาทิตย์เลยครับ แช่ไปเลยครับ โดยที่ยังไม่ได้ปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ เพื่อให้วัชพืชชนิดอื่นครับได้ตายไปก่อนนะครับ ก็ หลังจาก2อาทิตย์ผมก็เอาต้นพันธุ์มาหว่านนะครับ ต้นพันธุ์มาหว่าน ความหนาความบางนะครับ หนาบางแล้วแต่ต้นพันธุ์ของท่านครับ มีเยอะเราก็ใส่เยอะไปเลยครับ มีจำกัดเราก็ใส่ประมาณ จำกัดก็ได้ครับนี่ก็ไม่กำหนดนะครับ นี่นะครับ ก็หว่านต้นพันธุ์ก็ทำดิน ให้แบบแฉะๆชื้นๆนี้แล้วก็เดินเหยียบย่ำไปเลยครับ เดินเหยียบไปเลยประมาณนี้นะครับ ส่วน แพงโกล่าเนี่ยเป็น หญ้าที่ ชอบพื้นที่น้ำผ่านนะครับ ไม่ชอบน้ำขังครับ เป็นไปได้ก็ ถ้าเราทำแปลงก็ ทำทางน้ำครับ ทางน้ำให้ เป็นลาดเอียงครับทำเป็นเอียงเอียงแล้วก็ทางระบายน้ำครับ ระบายน้ำให้ ออกให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะชอบน้ำขังเท่าไหร่นะครับ ชอบดินแบบแฉะๆชื้นๆนี่นะครับ การหว่านท่อนพันธุ์แบบหว่านน้ำตมนะครับ ยังไงก็เกิด 100% แน่นอนนะครับ หว่านน้ำตมนี่ข้อดีก็คืออัตราการเกิดนี่จะดีนะครับนี่ครับ ถ้าทำดินได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ เกิดดีมากครับนี่ครับ อัตราการเกิดนี่ 100% นะครับ นี่ก็ประมาณ1ไร่กว่านะครับ แต่ก่อนก็ทำนานะครับ ก็ลองดูมาปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าดูก็ติดลำคลองครับ ถ้า น้ำท่วมตัดไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนครับปล่อยไปก่อนแห้งแล้งก็ ใส่น้ำเติมปุ๋ยก็ มันก็ได้ดีคนละอย่างครับดีคนละอย่างนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ วางท่อนพันไปเลยครับยังไงก็เกิดครับ นี่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มท่านใดที่สงสัยก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ ถ้าประมาณนี้ยิ่งชอบครับ ดินประมาณนี้ เหยียบไปเลยนะครับ นี่ก็ใส่ท่อนพันธุ์ประมาณ 1 รถนะครับ ก็มีท่อนพันธุ์เองนะครับ ก็เลยประหยัดท่อนพันธุ์ นี่ครับ ท่านใดที่สงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ท่อนพันธุ์ยังไม่มีแบ่งนะครับ เพราะว่าผมกำลังขยายท่อนพันธุ์ให้เพียงพอต่อการเลี้ยงวัวนะครับ น่าจะได้ประมาณ 10 ไร่นะครับ ถ้าเกิดนะครับ ก็เกษตรกรเลี้ยงวัวก็นี่นะครับ สิ่งสำคัญในการเลี้ยงวัวก็คือการมีแปลงหญ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ